คนเกิดปีระกาไก่ คนเกิดปีระกาไก่เป็นผีเสื้อผู้ชายธาตุเหล็ก มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นยางและต้นฝ้ายเทศ เมื่อไปอยู่แห่งหนตำบลใด ควรรดน้ำพรวนดิน หรือปลูกต้นฝ้ายต้นยางทางทิศเหนือหรือใต้บ้านเรือนที่ตนอาศัย จึงจะเป็นโชคลาภและเป็นสิริมงคลกับตนเอง คนเกิดปีระกาไก่พระโหราจารย์เจ้าท่านเล่าเรียนและสืบสืบกันมาว่า ชายหญิงใดเกิดปีระกาธาตุเหล็กชันษาเป็นผีเสื้อผู้ชาย มิ่งขวัญสถิตอยู่ต้นฝ้ายเทศหรือต้นยาง ลักษณะการทำนายท่านผู้เกิดปีระกาสิริตกอยู่ที่เข่าซ้ายของพรหมอังคารเป็นปากท่านว่ามักพูดจาหยิกแกมหยอกปากว่ามือถึงคารมคมคาย เป็นที่น่าพอใจเพศตรงข้าม รู้เล่เท่าทันเหลี่ยมคน แต่มักจะหลงไหลเพียบพล้ำเพศตรงกันข้าม พฤหัสบดีเป็นใจ ท่านว่าใจมักมั่นอยู่ในศีลธรรม ชอบเรียนวิชาสารพัดแต่ไม่สู้เก่งถึงขั้นชำนิชำนาญ มักชอบเป็นนักบวชหรือหมอดู อาทิตย์เป็นที่นั่งท่านว่ามักมากในกามารมณ์ มักมีไฝหรือปานในที่ลับ มีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่พึงพอใจเพศตรงข้าม เป็นชายมักอาภัพในหน้าที่การงาน มีคู่ครองหลายคน เป็นหญิงมักมีความมักใหญ่ใฝ่สูง จะมีสามีที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง พุธกับศุกร์เป็นมือ ท่านว่ามีฝีไม้ลายมือในเชิงศิลป์ ทำอะไรได้ทุกอย่างแต่จะเอาดีเด่นไม่ได้ เสาร์กับจันทร์เป็นเท้า ท่านว่าชอบเดินทางไกล อยู่ที่ไหนไม่ได้นาน มักพเนจรไปตามที่ใจตนชอบ ชะตาคนเกิดปีระกา ทำนายตามลักษณะวัน วันอาทิตย์ ไก่ชนพนันเอาบ้านเมือง มักเหนื่อยกายแต่สบายใจ วันจันทร์ ไก่พนันบ่อนเถื่อน ไร้ผู้อุปถัมภ์ วันอังคาร ไก่ชน มักใจนักเลงมีอำนาจ วันพุธ ไก่พระโพธิสัตว์เลี้ยง มักมีปัญญาดี ดีเสมอตัว วันพฤหัสบดี ไก่ราชครูเลี้ยง มักโอหังหยิ่งในเกียรติปานกลาง วันศุกร์ไก่ประชาราษฎร์มักเจ้าสำราญ วันเสาร์ไก่วัดมักอิสระมีความสุขดี ลักษณะวันเดือนต่างๆในปีระกา คนเกิดปีระกาวันอาทิตย์ วันเสาร์ หรือเดือนห้า เดือนสิบเอ็ด ได้แก่ยักษ์ขี่ไก่ ท่านว่าผู้นั้นใจคอดุร้ายโกรธง่ายหายเร็ว เอาแต่ใจตนเอง ถืออำนาจเป็นใหญ่ ทำราชการไม่สู้ก้าวหน้า ทำเรือกสวนไร่นาหรือค้าขายพอปานกลาง เกิดที่นี่ไปได้ดีมีหลักฐานที่อื่น ท่านผู้เกิดวันจันทร์หรือเดือนหกเดือนสิบสองได้แก่พญาขี่ม้าท่านว่าผู้นั้นมักเป็นคนมีบุญวาสนาดีทำราชการจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่รวดเร็วมักโยกย้ายที่อยู่อาศัยบ่อยครั้งทำเรือกสวนไร่นาหรือทำมาค้าขายจะมีผลผลิตกำไรทำมาค้าขึ้นมีทรัพย์มากท่านผู้เกิดปีระกาเกิดวันอังคารหรือเดือนเจ็ดเดือนหนึ่งได้แก่พญานั่งแท่นท่านว่าผู้นั้นจะมีอำนาจวาสนาเกณฑ์ชะตาดีมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนทุนทรัพย์มากทำราชการจะได้เป็นใหญ่ทำเรือกสวนไร่นาหรือค้าขายดีมากจะมีหลักทรัพย์มั่นคงเป็นชายมักเจ้าชู้เป็นหญิงมักอาภัพคู่ครอง ท่านผู้เกิดปีระกาวันพุธหรือเดือนแปดเดือนสองได้แก่เทวดาขี่ช้างท่านว่าผู้นั้นเมื่อวัยเด็กกำพร้าต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนไปอยู่ต่างเมืองมักมีโอกาสเดินทางไกลบ่อยๆทำราชการจะมีอำนาจมากทำเรือกสวนไร่นาหรือค้าขายจะมีผลกำไรงอกงามเข้าขั้นเป็นเศรษฐีดีมาก ท่านผู้เกิดปีระกาวันพฤหัสบดีหรือเดือนเก้าเดือนสามได้แก่หญิงแม่ค้าหาบของขายท่านว่าผู้นั้นมักจะประสบอุปสรรคเหนื่อยยากลำบากใจถ้าศึกษาเล่าเรียนมาน้อยจะหาเลี้ยงตัวเองลำบากยากยิ่งเป็นชายไม่สู้ดีอาภัพอับโชคหากเป็นหญิงจะมีความสุขเมื่อมีคู่ครองไปแล้ว ท่านผู้เกิดปีระกาวันศุกร์หรือเกิดเดือนสิบเดือนสี่ได้แก่พญาขี่นาคราชท่านว่าผู้นั้นมักทำอะไรว่องไวใจร้อนรนโกรธง่ายหายเร็วมีทิฐิมานะเอาอารมณ์ตนเป็นใหญ่แต่มีอำนาจทำราชการจะได้เป็นใหญ่เป็นโตมียศสูงทำเรือกสวนไร่นาจะมีผลผลิตดีค้าขายจะมีกำไรรายได้พอประมาณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้ของคนนักษัตรปีละกาไก่นะคะหวังว่าจะ ได้ความรู้ได้แนวทางบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามหมอวาดด้วยนะคะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ